ทุกคนลองนึกภาพดู ถ้าหากผมนั้นได้กลายร่างเป็นปีศาจรถไฟ จะเป็นอย่างไร อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ โอ้ นี่เมืองของเรามีรางรถไฟแล้วเนี่ย แสดงว่าในอนาคตข้างหน้า เมืองของเราจะได้มีรถไฟแบบว่าเดินเป็นขบวน <laughs> เราจะได้แบบเที่ยวต่างประเทศ ว้าวดูดิ โอ้แต่รถไฟผมไม่เห็นเลยอะนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าวะเนี่ย คืออะไรอะที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะเนี่ย น่าจะมีอะไรแปลกๆแน่เลยนั่นไงรถไฟทุกคนเห็นไหมโอ้โหโคตรเจ๋งเลยอะโอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ไหนลองดูสิ no เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
โอ้
อะไรอะเฮ้ยนี่มัน
ฉันจะเอาแกมาเป็นลูกน้องของฉัน
ปีศาจรถไฟอย่างนั้นเหรอ นี่แกมัดตัวฉันอยู่ในบนรางรถไฟทำไมวะเนี่ย
เฮ้ ย
ฉันไม่อยากให้รถไฟทับฉันนะ ฉันยังไม่อยากตาย เฮ้ย
เฮ้ยอยู่นิ่งๆนะ
แกจะทำอะไรเนี่ย เฮ้ยปีศาจรถไฟ
แกจะได้เป็นลูกน้องของฉัน
ไม่นี่แกเป็นตัวบ้าเลยวะเนี่ย ไม่นะเพื่อน ขอร้องละปล่อยตัวฉัน นี่ฉันวาร์ปในนิมิตของใครวะเนี่ย
อ่า
เฮ้ยปีศาจรถไฟเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าใจเย็น
เออ เออ
ไม่นะ ผมกลายร่างเป็นปีศาจรถไฟเหรอเนี่ย ไม่ ทำไงดีอะเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ปีศาจรถไฟมันอยู่ ในหมู่บ้านของเราได้ไงโอ้โคตรเร็วอะ เดี๋ยวนะนี่ผมอยู่ในนิมิตอย่างนั้นเหรอ ผมยังไม่ได้วาร์ปอยู่ในโลกแห่งความจริง ปีศาจมันทำอะไรในร่างของผมวะเนี่ยต้องกลับไปสู่โลกปกติ ไม่นะ มันคือโลกความจริงแล้วเหรอเนี่ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมด้วย นี่ผมถูกมัดอยู่บนรางรถไฟเพื่อนช่วยผมหน่อย ใคร เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
5TV 5TV
ไปไหนดีวะ
ช่วยผมด้วยไม่นะ
เดี๋ยวดีกว่าเฮ้
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่เห็นฉันได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ย ใครเรียกวะเฮ้ยเอ้า
ช่ว
ทีวี
ยฉันหน่อยนี่
โดนอะไรอ่ะเนาะ
แกจะมาฆ่าตัวตายแกจะ
ใจเย็น
มัดตัวเองทำไมน่ะ
ฉันไม่ได้จะฆ่าตัวตายฉันถูกตัวอะไรไม่รู้ปีศาจรถไฟมันมัดตัวฉันนะเพื่อนช่วยผมด้วย
เออ
ปีศาจอะไรของแกว่าเดี๋ยว
ไม่นะ
สอนอะไรของแกวะ
เราต้องช่วยก่อนแกก่อนนะเดี๋ยว
ช่วยก่อนช่วยก่อน
เออมาขึ้นเออเออนี่
รถไฟมา
เฮ้ยขอบใจมากนะเพื่อนที่ช่วยฉัน
ไปไปเดี๋ยวรถไฟมา
เฮ้ยกลัวเหมือนกันนะเนี่ยแต่เมื่อกี้ฉันเจอรถไฟอะไรไม่รู้อ่ะปีศาจอ่ะแล้วฉันก็กลายร่างเป็นรถไฟปีศาจตัวนั้นด้วยตัวประหลาด
เออไป ไปเลยวะ
ไม่รู้ตอนนี้ฉันเหมือนไม่มีอะไรนะไม่รู้ว่าฉันฝันหรือเปล่าไม่รู้อะเมื่อกี้ฉันวาร์ปหายจุดนี้อะนะฉันก็เจอปีศาจรถไฟด้วยอะเฮ้ยฉันว่าร่างรถไฟปีศาจที่แบบว่าหลอนแน่ๆฉันกลับก่อนนะเพื่อนไว้เจอกันขอบใจมากนะที่ช่วยฉันน่ะรถไฟบ้าบอแล้ววะเนี่ยนี่มันหลอนแล้วอย่างนี้ไม่ต้องมีแล้วรถไฟอ่ะ
น่าจะละเมอนะ
นี่มันที่ไหนวะเนี่ยบ้านใหม่ของผมอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่นะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทุกคน ลุงบ้วยมีใครอยู่ไหมเนี่ยทำไมขาของผมอีกข้างนึงมันเป็นล้อรถไฟวะเนี่ยช่วยผมด้วยหรือว่าผมจะแปลงร่างเป็นปีศาจรถไฟเหมือนไอ้หมอนั่นที่ผมกลายร่างไปหามาในนิมิตอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยผมฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ได้ฝันสิเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ว้าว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 
เฮ้ยช่วยฉันด้วย
Merry Merry
ว้าว
เฮ้ยไม่ได้ยินฉันหรือ
Christmas Christmas Christmas
เล่นมาเจเดเวสเป็นมา
ไงวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน
ลุงบ๊วยทำอะไรเลี้ยงไก่บ้านฉันเหรอวะ
คริสต์มาสคริสต์มาส
เฮ้ย
ทำไมแก
ใช่
ไอทีวีนี่
ไม่มีเลี้ยง โอ้
เอ้ยว่าไงเพื่อน
ดูร่างของฉันสิร่างฉันเป็น
อะไรของนายวะเดี๋ยวฉันเข้าบ้านก่อนนะไม่ค่อยจะเห็น
เดี๋ยวฉันไม่ค่อย
ไม่นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ประตูบ้านนายอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไงอยู่นี่เพื่อน
โอ้
ไปเข้าไปเลย
เออ
เกิดอะไรขึ้นวะ เพื่อน
Merry Christmas
อะไรของนายวะเนี่ย
ช่วยฉันด้วยขาของฉันเป็นล้อรถไฟ
โอ้โหโห
ขาแล้วเนี่ย
ช่วยฉันหน่อยนี่ฉันฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ยไม่นะ
นายปะ ไหนวะไหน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 เดี๋ยวดูหน่อย
ฉันไม่ได้ฝันไปหรือเปล่า
เฮ้ย JEDETV แกเป็นไรเนี่ยฮะ
เฮ้ย ลุงบ๊วยดูดิเฮ้ยนายเป็นไรเนี่ย
ใช่เพื่อน
ขาล้อรถไฟนี่นะ
นี่ฉันฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมฉันรู้สึกงงไปหมดแล้ว
นี่แกไม่ได้ฝันหรอกนะ
เฮ้ยนายแกล้งพวกเราหรือเปล่าวะ
ขาของมันเป็นล้อรถไฟ
นายต้องไปลบหลู่นายมาแน่เลย
ลบหลู่น่าจะเป็นรถไฟปีศาจที่พวกนายช่วยฉันน่ะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเพื่อนทำไงดีอ่ะ
นายไปทำอะไรมาเนี่ย
ขาของฉันมันเป็นล้อรถไฟไม่
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยใจเย็นนะฉันว่า
เฮ้ยใจเย็นสิโอ้ย
เอาขาออกเอ้ยเอ้ย
ทำไงดีเนี่ย
เฮ้ย ทำไมพลังนายเยอะจังวะ
เอ้ยนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
อย่านะบ้านใหม่แล้วเพื่อน
นี่มัน โลกแห่งความจริงหรือเปล่าไม่ใช่หรือว่านิมิต
บ้านใหม่แล้วเพื่อนอย่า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 
ฉันขอลองตบหน้านายหน่อย
รอนะก่อนรอนะ
อุ้ยจะตบหน้าฉันทำไมเนี่ยนี่มันคือโลกแห่งความจริงนี่ว่าฉันต้องหนีออกจากที่นี่นะเพื่อน
อ๋อ
ลาก่อนนะเพื่อน
เออนายต้องตื่นกันนะ
เฮ้ยนายเป็นอะไรวะ
ฉันต้องหนีออกจากที่นี่ฉันต้องออกจากห่างจากพวกนาย
JEDETV อย่ารอช้ารีบออกไปซะ
ไปไปเลยไปไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลยเออ
พวกแกไม่ห้ามฉัน
เร็ว
ไปเลย
ด้วยไปก่อนละฉันจะไปแล้ว
เร็วเร็ว เออ เร็ว
ไปก่อนละกัน
สไลด์เข่าแบบโรนัลโดสไลด์เข่าแบบ
อุ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอู้ ผมวิ่งเร็วด้วยอ่ะผมต้องหนีออกจากที่นี่ผมต้องไม่อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วเพราะว่าผมนั้นไม่ใช่มนุษย์ปกติเพราะว่าผมกลายร่างเป็นรถไฟปีศาจเย้
อุ้ย
ช่วยผมด้วยต้อนรับคริสต์มาสนี้ OPHTUS ขยายสาขาแบรนด์แรกในไทย 3 สถานี BTS สถานีอโศก ทุกคนสามารถเข้าไปดูและทดลองแว่นกันได้เลย หรือสถานีศาลาแดงจะบิดงอทุบแว่นก็ทำได้ และสถานีหมอชิดมีวัดสายตาด้วยระบบรีโมท Eye Test และวัดสายตาด้วยผู้เชี่ยวชาญโดยตรง ช่วงเปิดใหม่ OPHTUS มีของแจกและเกมให้เล่นอีกด้วย และอย่าลืมใช้ Code JEDETV รับส่วนลดไปเลย 100 บาทผมอยู่ไหนดีวะเนี่ยผมมาอยู่ในถ้ำคนเดียวเฮ้ยมันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยแล้วผมมีพลังด้วยอย่างนั้นเนาะไม่ ตอนนี้ร่างของผมกลายร่างเป็นล้อสองข้างอย่างนั้นเนาะนี่ผมจะไม่มีขาไปตลอดชีวิตแล้วอย่างนั้นเนาะนี่มันที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันถ้ำเฮ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ยคงไม่มีใครอยู่ที่นี่นะมันมีรางรถไฟด้วยแสดงว่าที่นี่คงเป็นที่ของผมแล้วล่ะสินะแต่ผม กลายร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยช่วยผมด้วยทำไมร่างของผมจะกลายร่างเป็นปีศาจแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันคงเป็นชีวิตจริงแล้วล่ะสินะผมคงไม่มีเพื่อนเป็นปกติอย่างแน่นอนผมต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปอีกนานละสิ นี่ผมเป็นรถไฟผมก็ต้องมาอยู่ที่รางรถไฟอย่างนั้นเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยเพื่อนของผม ผมจะเป็นเพื่อนกับเขายังได้อีกไหมเนี่ย
ออกจากบ้านดีกว่าเว้ย เฮ้ยไอ้ทีวีทำอะไรอยู่วะ
ว่าไงวะ
เฮ้ยมาคิดบ้านนี้นายจะไปไหนวะ
ไปรถไฟงงดิ
ทำอะไรวะ
ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับพวกเขาอ่ะผมเบื่อชะมัด
เออใช่มันอยู่หน้าบ้านฉันมานานแล้ว
เฮ้ย
เลยอ่ะเจออะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
เออรูปนี้เลยนะที่ทีวีเจอ
เฮ้ยนี่มันปีศาจรถไฟนี่
ใช่นะ ดูสิมันมีล้อด้วยเหมือนแขนเจทีวีเลยอะ
ปีศาจรถไฟจริงด้วย
ใช่เออเ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อะไรอะ
ผมต้องไปช่วย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พวกมัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
นี่นะ
โดดน้ำเลยเพื่อนโดดน้ำเลย
เฮ้ยนี่แกเป็นตัว
เฮ้ยใครพ่นไฟวะ
โอ้
อะไร
เฮ้ย
โอ้โอ้เจ็ดทีวีมาแล้ว
ไม่เป็นไรนะพวกนายเดี๋ยวฉันจะช่วยพวกนายเองอย่าเฮ้ยออกไป
เฮ้ย เจทีวีเป็นพลังด้วย
เอามาเลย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 
อย่า
เอาเลยเพื่อน
อย่าอย่า
ว่าแต่ทำไมเจทีวีมันมีพลังวะ
อย่าฮ่าตายซะฮ่า
ไม่รู้ ดับไฟกัน
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยนี่มันหัวเพื่อนของฉันนี่หว่า
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงบ้างเพื่อนพวกนายไม่ต้องกลัวฉันนะฉันคงน่าจะเป็นมนุษย์ที่เป็นตัวปีศาจรถไฟ
เออ
เฮ้ย
แน่นอน
แต่ ตัวนี้หรือเปล่าที่นายเจอ
ใช่
น่าจะใช่เหมือนเป๊ะเลยเนี่ย
นายไปเจอกระดาษแผ่นนี้มาจากไหนวะเนี่ย
ล้อเนี่ย
มันแปะอยู่แต
ไม่รู้ว่ามันอยู่หน้าบ้านฉันมานานแล้วอ่ะ
่มันเขียนว่าปีศาจอะไรลายมือใครเขียนเนี่ย
สงสัยชาวบ้านเราน่าจะเจออ่ะ
หมู่บ้านใหม่
ตัวนี้แหละที่ฉันฝันนะที่ฉันฝันก่อนที่จะเป็นปีศาจเฮ้ยนี่มันใครวะเนี่ยคนในหมู่บ้านเราอย่างนั้นเหรอเขาไม่ก
มาแปะรูปไว้ เฮ้ยแล้วใครน่ะ อะไรวะ น่าจะใช่นะ
น่าใช่ขึ้นมา
ลัวผมใช่ไหมเนี่ยที่ผมกลายร่างเป็นปีศาจ
ฉันไม่อยากมีเพื่อนแบบนายเลยว่ะมีขาแบบเนี้ยมันดูประหลาดอ่ะ
นี่นาย ขานายไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยเท่มากเลยฉันอยาก
เออเออ
อืม
ได้
แต่นั้นนี่
อะไรวะไอ้แว่น
ฉันนึกว่าผู้นายไม่ได้เกลียดฉันนะ
ซื้อกี่บาทอะ
เอ
นี่พวกนายเกลียดฉันอย่างนั้น
ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับนาย
อ
เหรอ
แล้ว
เฮ้ยก็แค่ของเล่น
นายเป็นประหลาด
ฉันอุตส่าห์
น่ะกลัวอะไรนะ
สัตว์ประหลาด
ช่วยนายฆ่า monster เมื่อกี้นะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นาย
ทำไมพวกนาย
เอ้า
ช่วยฉันก็จริงแต่ว่า
ไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันนะ
นายเป็นสัตว์ประหลาดนะ
ใช่
ถึงแม้ฉันจะเป็นสัตว์ประหลาด
นายมาอยู่กับเราพวกเราไม่ได้
มันแปลกๆนะ
ฉันก็ช่วยพวกนายนะ
เอ้ยใจเย็นนะไม่เป็นไรฉันว่า
นี่ว่านายจะเป็นปีศาจจริงวะเนี่ย
ใช่ฉันเป็น
เออ
ฉันว่า
ปีศาจ
ดูขาก็รู้เลยเนี่ยเหมือนปีศาจนี้เป๊ะๆเลย
ใช่ ถ้านายไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันฉันก็ต้องอยู่บนถ้ำในถ้ำคนเดียวแล้วล่ะนะ
เอ้ยนายเป็นเพื่อนพวกฉันได้นะ
งั้นลาก่อนนะเพื่อนถ้านายไม่อยากเป็นเพื่อนฉันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ้ย ใจเย็นนะเพื่อนนายเป็นเพื่อนกับฉันได้
ได้อย่างนั้นเหรอ
แต่ฉันไม่เอาอะฉันไปแล้วฉัน
ได้ดิ
ทำไมทีวีทำไมนายขยะแขยงฉันวะ
กลัวฉันไม่อยากอยู่กับสัตว์ประหลาด
เอ้ยแต่
เนี่ย
นายเป็นเพื่อนฉันได้แต่ว่านายห้ามเข้าในบ้านเอ้ยเอ้ย
อย่า
ไปแล้วแม่จ๋า
งั้นก็เลิกเป็นเพื่อนแล้วกันไปเลยเด้อ
เอาเพื่อน เอาไอหมอนั่นก็หนีผมไปด้วยแล้วเนี่ย นี่ผมกลายร่างเป็นตัวอะไรอีกวะเนี่ยแขนผมทั้งสองข้างมันหายไปไหนนี่ผมกลายร่างเป็นแมงมุมเฮ้ยหรือว่าที่ไอตัวนี้เฮ้ยผมมีล้อผมมีมือแมงมุมมีล้อรถไฟใช่จริงด้วยผมเป็นปีศาจรถไฟจริงด้วย
เฮ้ยไอ้เจวีมันเป็นสัตว์ประหลาด
ในอนาคตผมคงต้องเป็นปีศาจรถไฟที่มีหน้าอย่างนี้อย่างแน่นอนน่ะ เพื่อนนี่จะหนีไปไหนวะเนี่ยไม่เป็นไรถ้าไม่มีเพื่อนก็อยู่คนเดียวก็ได้วะ
เฮ้ยสัตว์ประหลาด
ผมไม่ได้เป็นตัวประหลาดสักหน่อย
ไปเลยออกจากเมืองนี้ไปเลย
โถ่
ไปเลย
จำไว้แล้วกันนะเพื่อนเฮ้ยเอาละถ้าไม่มีใครคบกับผมแล้วก็งั้นผมขอไปดูเดี๋ยวนะลุงบ๊วยทำอะไรตรงนั้นเนี่ย ผมคิดว่าผมจะมาดูรถไฟ
เอ้ยมันขึ้นยังไงวะเนี่ยอีไม่ติดสักทีฉันต้องขับให้ได้เลย
ลุงบ๊วยจะขโมยรถไฟอย่างนั้นเหรอ
ฉันอยากจะลองขับรถไฟสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะไหนๆก็มีรถไฟแล้วเอาละขึ้นได้แล้วงั้นลุยเลยละกันฮ่าสตาร์ทยังไงดีวะเนี่ยเตะสักเทเซวะ
เฮ้ยลุงบ๊วยเป็นคนขโมยอย่างนั้นเหรออย่า ต้องให้ผมกลายร่างเป็นรถไฟอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยลุงบ๊วยหยุดนะ
เสียงใครวะเนี่ย
รถไฟไม่ไปหรอกนะเพราะว่าลุงบ๊วยขับไม่เป็น <laughs> ฮ่า เฮ้ยลุงบ๊วยก็ถอดเบรกสิเฮ้ยลุงบ๊วยขโมยรถไฟอย่างนั้นเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่ามีใครตามหลังฉันอยู่เนี่ย
ก็ผมยังไงเล่าผมกลายร่างเป็นรถไฟ
เฮ้ยฉันจะยิงแกแกเป็นตัวปีศาจรถไฟอย่างนั้นเนาะ
เฮ้ยลุงบ๊วยหยุดนะเฮ้ยทำไมรถไฟมันเร็วจังเลยวะเนี่ย
แกตามฉันไม่ทันหรอกนะ โทษทีนะไอ้ปีศาจรถไฟ
เฮ้ยนี่มันลุงบ๊วยขโมยรถไฟอย่างนั้นเนาะ
นี่ฉันจะเบรกให้นายด้วยแกเป็นใครฮะ
เฮ้ยหยุดนะอย่าลุงบ๊วยยิงผมอย่างนั้นเนาะปล่อยไฟเลยละกัน ผมคิดว่าผมต้องพังทลายรถไฟคันนี้ให้ได้เฮ้ยลุงบ๊วย
นี่แกเป็นใคร
เฮ้ยอย่า เฮ้ยนี่นะช็อตมันช็อตรถไฟหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยไม่หยุดอย่างนั้นเหรอ เอาละ อีฮ่า หยุดนะลุงบ๊วยเฮ้ยลุงบ๊วยหยุดนะ
เฮ้ยฉันจะฆ่าแกไอ้ปีศาจ
เฮ้ยนี่ผมกลายร่างเป็นปีศาจ
เอ อยิงมาเลยยิงมาเลย
โอ้ยยิงมาเลยยิงมาเลย
นี่มันตัวใครอีกวะเนี่ยเฮ้ย
เอาลูกบัวอยู่ ยิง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 
อย่า
เออโอ้
เฮ้ย พวกแกหักหลังฉันอย่างนั้นเนาะ
ไปเลยรถไฟ
เฮ้ย
ไปลุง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 ดันเลยดันขึ้นไปเลย
อย่า อย่า อย่าอย่า
ดันขึ้นไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
ฉันโกรธแล้วนะอย่า
ไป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 
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเลย
ตอนนี้ผมไม่สนแล้วว่าใครเป็น
อันนี้ลุง
ไปไป
ใครถึงแม้จะเป็นเพื่อนผมหรือว่าลุงบ๊วย
ไปเลยลุง
แต่ตอนนี้ผมเป็นรถไฟปีศาจร่างโกรธและฉันก็จะฆ่าพวกแกเยอะ
เอ้ารถไฟพัง
ลาก่อนนะเพื่อน
เอ้ยอย่า
อย่า นี่ฉันเองนะ
นี่มันไอ้เจทีวีนี่
เอ้า
อย่าอย่าอย่า
ใช่ฉันเอง ไปละ
เอ้ย เราจะยิงทำไมวะ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมทุกคนไม่ชอบผมอย่างนี้เลยเหรอวะเฮ้ยทำไงดีอะแล้วผมต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตเลยเหรอ เฮ้ย ทำไม
สวย
ใครมาขังผมวะเนี่ย
เว้ยเข้าแผนเข้าแผนเลย
สวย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 
นี่พวกนายอีกแล้วเหรอ
สวยสวยลุงสวยลุง
น่าสวย
พวกนายเป็นบ้าเลยเนี่ยทำไม
ไปแล้วไป
ว่าสัตว์ประหลาด
ต้องขังฉันเนี่ยผมไปทำอะไรให้พวกมันวะ
ข้า โดนแล้ว
เฮ้ย JTV
ลุงบ้วยทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
นายเป็นสัตว์ประหลาดนายไม่ควรอยู่โลกนี้นะ
เฮ้ยถึงแกจะเป็นหลานฉัน ใช่นายเป็นสัตว์ประหลาดเมื่อกี้ฉันเห็นนายกลายร่างเป็นตัวปีศาจรถไฟ
ที่ผมแปลงร่างก็เพราะว่าผมมีเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงแปลงร่างเป็นปีศาจ
นายไม่มี ไม่ต้องมาพูด
นี่
ทำไมพวกแกไม่เชื่อฉันวะเนี่ย
นายไม่ควรอยู่โลกนี้
ตบกลับบ้านเลยลุงตบกลับบ้านเลย
ที่ฉันแปลงร่างเป็นปีศาจเพราะว่าลุงบ้วยอะขโมยรถไฟไม่ใช่เหรอ
ใช่
อย่าไปเชื่อมันนะ
เฮ้ยยิงเหรอ
ใช่ลุงขโมยอยู่
ใช่ลุงบ้วยขโมยรถไฟผม
กูโมยเหรอ
ลุงมีที่ไหนจะปีนรถไฟ
ก็เลยแปลงร่าง
นี่นะดิฉันถีบให้หรอกถึงพูดโกหกนะไอ้เจทีวีเนี่ย
อ่ะ เอ้ ยลุงอย่าร้อน
จับมันเลยจับ
เฮ้ย
ตัวดีใจเย็นก่อน
มันเลยมันคือปีศาจ
ลุงแก่แล้ว
อะไรของมือวะเอ้ยฉันกลับบ้านก่อนละกันพวกแกนี่อะไรของแกเนี่ย
<chuckles> อ้าว
ลุงบัวน่าจะไม่พูดโกหกนะ
ดูสิลุงบ้วย ลุงบ้วยไปไหนนะลุงบ้วย เป็นไงล่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้นายยิงพลังใส่พวกฉันทำไม
ปล่อยตัวฉันนะ ไม่งั้นแล้วก็ฉันจะระเบิดแน่ปล่อยตัวฉัน
เมื่อกี้นายยิงพลังใส่ฉัน
นาย
ฉัน
ทำไม
เปิดได้เลย
บอกแล้วไง ว่าฉันจะไล่ตามลุงบ้วยลุงบ้วยเขาขโมยรถไฟเข้าใจไหมเนี่ย
เอ้ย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 นายออกไม่ได้หรอกนายออกไม่ได้หรอกนะ
อย่านะออกไม่ได้หรอกฮ่า
ออกไม่ได้อย่างนั้นเนาะเยี่ย ระเบิดสิรออะไร
เอ้ย
อ่า
ล่ะ
ไม
ไป
เยี่ย
เลย
่
จะหนีไปไหนเล่าโถ่เอ้ย
เฮ้ยเพื่อนรอฉันด้วยเพื่อนรอฉันด้วย
ลุงบ้วยคือตัวร้ายนั่นเอง ผมไม่ได้เป็นตัวร้ายถึงแม้ว่าผมจะเป็นปีศาจรถไฟนะ เฮ้ยลุงบ้วยลุงบ้วยต้องอยู่ข้างในแน่ๆวันนี้ผมจะมาล้างแค้นและสั่งสอนลุงบ้วยผมอีแก่แล้วทำไมถึงต้องทำอย่างนี้
เอ้ยปิดประตูเสียงใครวะ
ลุงบ้วย
เฮ้ยไอ้เจทีวีแกมาหาฉันทำไมเนี่ยฮะมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมลุงบ้วยต้องขโมยรถไฟพวกนั้นด้วยนะฮะ
ก็ฉันอยากจะลองขับมันอะแต่นายน่ะกลายเป็นปีศาจรถไฟไม่ใช่เหรอ
ใช่ถึงแม้ว่าผมจะเป็นปีศาจรถไฟแต่ผมไม่ได้ขโมยรถไฟพวกนั้นนะ
แกเป็นปีศาจเจทีวี
วันนี้ผมจะมาสั่งสอนลุงบ้วยนะ
นี่แกจะฆ่าลุงบัวอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยนี่นะนี่นะนะ
เอ้ยใจเย็นก่อนนี่อย่าทำร้ายฉันสิขอร้องล่ะ
เสียงอะไรโหวกเหวกโวยวายมา
ลุงบ้วย จะไปหนีไปไหนนี่นะ
เจทีวีปล่อยฉันนะ
เป็นไงล่ะ
ฉันขอโทษฉันจะไม่ขโมยแล้ว
ลุงบ้วยขโมยรถไฟไงล่ะผมเลยต้องเป็นปีศาจไล่ล่าลุงบ้วย ลุงบ้วยอยากจะขึ้นรถไฟปีศาจของผมหรือเปล่า
รถไฟปีศาจบ้าบออะไรของแก
ลุงบ้วยเนี่ยถ้าขโมยอีกแล้วก็จะโดนอีกอย่างนี้ เอ้ยปล่อยฉันนะ
ไอ้เจทีวี
นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยเพื่อนนี่มาดูไอ้แก่นี่สิลุงบ้วยของฉันนะขโมยรถไฟ
ไอชีวิตมันมาได้ไงวะ
ยอมรับสารภาพดีๆลุงบ้วย
ใช่ฉันขโมยรถไฟเอง
อู้อู้อู้ตี
ใจเย็นนะหลานๆเฮ้ยลุงไปแก่แล้วลุงไม่ค่อยอยากจะขี่รถไฟ
นี่ ขโมยไหมวะ
ลุงเป็นงี้ได้ไงวะ
นะ
อยากจะขี่อย่างนั้นเหรอ
ขโมยไหมวะ
ขโมยรถไฟได้ไงวะไปเลยไปเลยลุงอ่ะควรออกจากโลกนี้ดีที่สุดไปเลย
ได้เลย ยะ เฮ้ยทุกคนออกไปฉันจะให้ลุงบ้วยขี่เอง
เออ
เฮ้ยนายทำอะไร
จะขี่ อยากจะขี่ด้วยวะเฮ้ย
เอาละลุงบ้วยไป
นี่ JTV แกทำ
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เออเดีย
<laughs> เป็นไงล่ะอยากจะขี่รถไฟดีนักเพื่อนออกไปเดี๋ยวฉันจะพาลุงบ้วยไปตะลุย
เฮ้ยเหมือน เหมือน
แรงๆเลยเพื่อนขับแรงๆเลยไปเลย
ช้าง เหมือนช้างก้านกล้วยเลยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่เฮ้ย
แต่นี่มันน่าสับประหลาด
แกว่าเลยนะ
เฮ้ย
RTV เฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
โอ้
เอ้ยทำไรเนี่ยไอ้เจทีวีเบาหน่อยสิเฮ้ยจะขี่เร็วไปทำไมวะเนี่ย
ย โอ้ย
เออไปด้วย
เออไปด้วยดิ
จะ เอ้ยใจเย็นก่อนนี่เอ้ยไอ้เจทีวีเป็นไงล่ะอยากจะขี่รถไฟดีนักเอ้ยเอ้ยมันจะเร็วไปไหนวะเนี่ยว้าวรถไฟของนายโคตรโหดนี่สามารถบินได้ด้วยเป็นไงล่ะว้าว